นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพวกเราเข้ามาดูว่าการที่เราจะเข้าไปเรียนเนี่ยมันจำเป็นว่าเราต้องสมัครเป็นนักเรียนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดระบบแล้วจะเข้าไปเรียนไปทำอะไรได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาที่หน้าเว็บไซต์ เราก็เลือกว่าเราอยากจะเรียนรายวิชาอะไรสมมติว่าผมอยากจะเรียนรายวิชานี้นะครับ การพัฒนาสมรรถนะครูการสอนวิชาภาษาไทยนะครับ ผมก็กด Access เข้าไปครับผม กดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บช่วยอ่านด้วยนะครับ เขาเขียนว่าคุณต้องสมัครเข้ารายวิชาก่อน คุณถึงทำแบบทดสอบได้ ตอนนี้ผมยังไม่สมัครถูกไหมครับ ถ้าไม่สมัครนะครับ ผมก็แค่เพราะผมยังไม่ได้ยื่นความจำนงว่าผมจะเรียนรายวิชานี้ ทีนี้ผมอยากเรียนรายวิชานี้ ผมต้องสมัครเข้าไปก่อนว่าผมจะเรียนรายวิชานี้นะครับ ผมก็กดขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงรูปฟันเฟืองเนี่ยแหละครับ แล้วก็คลิกคำว่าสมัครเข้าเป็นนักเรียนในรายวิชานี้ ผมต้องเป็นนักเรียนนะครับ ถ้าไม่เป็นนักเรียนเนี่ยคือจะไม่ออกเกรด ออกเกรดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผมก็สมัครเข้าไปเรียนครับ สมัครเข้าไปเรียนเสร็จปุ๊บ ผมก็คลิกคำว่า Enroll me ครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราลองมาดูครับว่าผมสามารถทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นมาแล้วครับว่าทำแบบทดสอบก่อนทำแบบทดสอบตอนนี้นะครับ ผมก็คลิกก็แค่นั้นนะครับ ในของขั้นกระบวนการนะครับ ก็ผมสามารถทำแบบทดสอบได้นะครับ ก็จบกระบวนการแรกนะครับผมเป็นนักเรียนแล้วนะครับ เมื่อเป็นนักเรียนแล้วผมจะมีสิทธิ์ในการอัปโหลดไฟล์มีสิทธิ์ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมาดูที่ใบงานนะครับผมก็คลิกใบงานครับ ใบงานและกิจกรรม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาเลือก add submission ครับ เพราะว่าผมจะต้องผ่านภารกิจใช่ไหมครับ เพราะมันคือ mission นะครับ ผมก็เลือก add submission ครับ พออ่านใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าผมสามารถแนบไฟล์ได้ เพราะผมเป็นนักเรียนแล้วไงครับ แต่ถ้าผมไม่เป็นนักเรียนคือระบบเขาไม่รู้ครับ จะให้เขาไปกระตัดเกรดของเราได้ยังไง เขาไม่รู้ว่าเราจะไปอะไรยังไง เราจะสามารถอัปโหลดไฟล์ได้ก็ต่อเมื่อว่าเราเป็นนักเรียนในรายวิชานั้นแล้ว คอนเซปต์ง่ายๆ ก็ไปที่รูปฟันเฟืองตามเมื่อกี้ที่ผมสอนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ